แต่ก่อนมันก็ไม่เห็นมาอยู่มาก
พามาดูนก หลังหลังคาบ้านยายยวนนะคะ <laughs> ดูนกนะคะ
อย่างมาก
ที่เห็นนี่นกหมดเลยนะคะเนี่ย นกดู โอ้เยอะมาก จะเยอะไปไหนเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
เนาะนกหมด เฉพาะที่อยู่บนหลังคานี่เป็นร้อยอะ
แปด
มันเคยอยู่นี่เป็นร้อย
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
<laughs> นับไงยี่ถ่วนมัน
สามสามสองสามสี่
<laughs> นับไงยี่ถ่วนมัน
ห้าสามหกสามเจ็ดสาม
เป็นแถวเตี้ย
อุ้ยตายแล้ว แม่งนับ
เยอะจริงๆ
นับก็เพิ่มเข้าไปอีก
ดูดิ
สงสัยว่ากล้วยก็มีให้กินเข่าก็มีให้กิน
ไม่ที่นี่มันอุดมสมบูรณ์ไงบ้านเรากล้วยก็มีมะม่วงก็มีน้อยหน่าก็มี ลำไยก็มี
อืม
เอออุดมสมบูรณ์หญ้าเยอะมีหมดใช่ไหมแล้วน้ำมีสี่บ่อ แล้วไหนจะข้าวพี่หมวยอีก
<laughs> เขาก็กินตามสบายเลย
ข้าว อ่า มันอุดมสมบูรณ์ไงมันก็มาดูดิ ป๊าดอย่างกับบ้านเลี้ยงนก
ลานเล่น ลานเล่นทรายก็ยังมี
เออลานเล่นทรายก็มี <laughs> มันมีทุกอย่างไงมันก็เลยมา
กล้วยกับบางทีก็ค่าเคี้ยวไว้ให้นกไม่ตัดไว้ให้นก
อ่า ใช่หวังดีเกิน <laughs> นกก็มาใหญ่เลยตอนนี้
ค่าเคี้ยวไว้ให้นก
ป๊าดพี่น้องเอ้ย ดูเฉพาะหยอบนี่เด้อเนี่ย แม่เอ้ย
มันสนุกมันเลยดิ
อีแม่กูเอ้ย
ได้มองอยู่ดีแหละตรงนี้แหละไม่มีใครยิงพร้อม
<laughs> ไม่มีใครยิงแล้วแถวนี้ ดูนกทั้งนั้น
หนัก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 ละโอ
โอ้
้ยเนาะ โอ้ยเนาะ
แม่เอ๋ยแม่เอ๋ย
เป็นสวนสนุกมันเลยเด
<laughs> สวนสนุก้ ปาดโธ แล้วเออมีต้นชมพู่อีก
อืม
ชมพู่หน้าบ้าน
ของกินมันมาก
พ่ออยู่อ่ะโอ้โห
เอาไว้นอนประจำ
ตรงนั้นที่นอนมัน แม่เอ้ยทุกคน
ของกินมันมากไม่อด
เราควรจะเลี้ยงเขาต่อหรือว่ายังไงเนี่ย
<laughs> เมย์บอกแม่เอ็งจะทำยังไงก็นกแม่
เราควรจะเลี้ยงเขาต่อนะมันเป็นบุญนะ แต่มันเยอะเกินเนาะ
อืม
ป๊าด
นั่งดูงี้ก็เพลินนกน่ะ เวลาที่มันจับเราเต็มแอตแตเทิงรถ หลังคารถไม่มีอะไรเลยมีแต่ขี้นก
<laughs>
ไม่รู้ว่ามันดีหรือมันร้าย
ไม่ดี
ตายตายตาย
รถสีรถเสียหมดอ่ะ
มันเยอะไปอ่ะ
เต็มอ่ะเต็มหลังรถเลยคันขาวโอ้โหไอ้ที่เองที่หลังคาใส่กระเป๋ามาน่ะล่ะเอ้ย
อ่า
ขาวกู้ไม่ได้ขี้นก
อ่า แม่ สรุปนับได้ไหมเมื่อกี้กี่ตัว เฉพาะบนหลังคาเนี่ย
นับมันเพิ่มนับมันเพิ่ม
ยังไม่รวมหน้าบ้านพ่ออีกนะ
ใครจะเป็นนับ
ยังไม่รวมหลังบ้านพี่หมวยอีกนะ
ใครจะเป็นนับมันถ่วน <laughs> ทำนั่นเหลือเองว่าน่ะเป็นพันแท้
ไม่ใช่มันเป็นพันตัวนี่หมวย
ยิ่งนับมันยิ่งเพิ่ม
โอ
บินบินเป็นที่
้
ๆก็เป็นสวนสนุกมันเลยนู่นน่ะสนามยาวน่ะน่ะดูดูน่ะมันกำลังลงน่ะน่ะ มันลงมาเล่น <laughs>
อืม
สวนสนุกมัน
สวนสนุกสวนสนุก
อ้ายมันเป็นคราบอะไรมานะพี่หมวย
<laughs>
ไส้
ใส่ไก่ปลาเหมียว
ไอ้ยะ ไอ้สาวใครคนนี้